สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อาจารย์วรพันธ์ขุมทรัพย์พญานาค
สวัสดี อ่า พี่บิ๊กเท่าด้วยอาจารย์บิ๊กเท่าสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ วันนี้มาทำอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้มาที่จริงแล้วงานหลักก็คือปู่หวัน
เยี่ยม ครับ
ท่านให้มาบวงสรวงเกี่ยวกับ สมเด็จพระจักรพรรดิแล้วก็บวงสรวงพระบรมครูปู่สวงเรานะครับ ก็ประมาณเย็นนี้หกโมงน่าจะได้เข้าสู่พิธี
ครับ
แล้ววันนี้ขึ้นมาก็จะมากราบขอพรพ่อศิวะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอญาณบารมีให้ท่านเมตตาประทานอภิบาล ความ ศักดิ์สิทธิ์
โชคลาภ
ตลอดปลอดภัยโชคลาภ
ครับ
ในการเดินทาง ก็เลยจะกราบขอพรขอบารมีต่อท่านขอขมากรรมที่เราเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินต่อท่านต่างๆด้วยคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เป็นสิ่งที่งดงามไม่ว่าจะเป็นปู่ ปู่เขาพนมรุ้งแม่ย่าเขาพนมรุ้งเนาะ ปู่ปราสาททองคิดว่าญาณบารมีท่านน่าจะเชื่อมโยงถึงกันหมด ในโอกาสนี้ก็เลยว่าจะเข้าไปอธิษฐาน
ครับ
ขอพรข้างในกันดีกว่าครับ
ไป เอฟ ซี ก็ตามไปเลยนะครับอ่ะตามไปครับ
ตามมาเลยนะครับ
นะครับแล้วก็
อ่าทีมงานทีมงานเชิญเชิญข้างในครับ
มีบิ๊ก บิ๊กเท่า เชิญครับ
ทีมงานเชิญครับ
เนี่ยครับพนมรุ้งนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นเป็นอะไรที่ พร้อม
ปกติปกติก็ห้าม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 เหยียบ
อาจารย์ ครับผม โอ้
ธรณีประตูนะครับ ปกติอ่าอ่า
เขาห้ามเหยียบบ่
ของไทยโบราณนะครับ
โอ
ข้าม้นะครับ ข้ามนะครับ
ห้ามเลยโอ้คุณผู้ชมนะครับบอกว่าห้ามโอ
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
้
อันนี้อันนี้ธรณีประตูนี้ห้ามห้ามห้ามเหยียบนะครับ
อันนี้พระ
ข้ามแบบนี้เลยนะครับ
ครับอันนี้เป็นความรู้เด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเอสก็ไม่รู้เด้อ
อ่าท่านผู้ชมครับ ครับ อ่า อันนี้ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ
โอ้ โบราณมาแล้วอ๋อ ปกติโอ้นะครับคุณผู้ชม บิ๊กเท่านะครับท่านรู้เรื่องแบบนี้นะครับก็บอกว่าถ้าเป็น
คือธรณีประตูห้ามเหยียบครับให้ข้ามนะ
คำห้ามเหยียบอ๋อ ถึงแม้จะสูงนิดนึงก็อ่ะ
ครับข้ามนะครับ
นะครับอ่ะเป็นความรู้ ครับอ่ะ นี่แหละครับ โอ้วันนี้คนเยอะมากเลย อ่ะเราไปเลยฮะ
ตามมาเลยครับตามมาเลยนะครับ
โอ้ ตามไปเลยนะครับวันนี้
ครับ
นี่แหละครับเขาพนมรุ้ง คนเยอะมากอ่ะ สาธุสาธุอ่ะเดี๋ยวเราจะมากล่าวขอพรอาจารย์นั่งด้านนี้ไหมจะได้มีย้อนเสียงได้ไหม
ทางไหนทางไหน
หันทางด้านนี้ไหมฮะ
ทางทางทางทิศตะวันออก
ครับ
ทางนี้นะโอ้ใช่ไหม
ได้ไหม ในทิศตะวันออกทางไหนฮะ
ทางเหนือก็ได้จ้ะ
เหนือก็ได้นะโอเค เราจะได้โอเคครับผม
ทีมงานเชิญครับ
มามาขอพรในกันเด้อ
ครับ
ครับขอพรพระศิวลึง
โอเคครับท่าน
อันนี้คือ จ่าอยู่ด้วยกันเลยจ้าใครอยากขอโชคลาภนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาทำพิธี
เราจะ มาจับฐานพ่อ
เชิญเชิญเชิญนั่ง นั่งเหมือนเดิม
เห็นนางรำสวยๆอัปสราแต่งตัวมาด้วยเนาะ
โอ
จะได้รำทุกวันนี้เราจะเอื้อมมือไปจับ
้
วันนี้มาแล้ว
ที่ แท่นขององค์พ่อพระศิวะ
อ่ะ เราก็จับด้วยนะโทษแล้ว
ครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันดีทีล้ำเลิศนะครับวันที่กำเนิดการมงคล
เอา อุ้ย
ในวันที่สิบเอ็ดขึ้นหนึ่ง สามค่ำเดือนหนึ่งเขาบอกว่าขี่หน่อยเกิดเป็นดี วันนี้กลุ่มทรัพย์พญานาคมณีชาแนล
ข้างล่างก็ได้จ้ะ
นะครับปากที่เข้า
อินดี้ชาแนล อินดี้ชาแนลเนี่ยค่ะ
เอ็น ดี เอ็น ดี Channel
เอ็นดี้ชาแนลได้มีโอกาสมากราบขอพรขอบารมีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาพนมรุ้งนั่นก็คือแท่นศิวลึงอันศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นวันนี้ผมโอกาสนะครับขอโอกาสได้กล่าวสักการะบอกกล่าวต่อเราถวยเทพ องค์พ่อพระศิวะให้มาประทับรับรู้นะครับน้อมใจให้เป็นมงคลนะครับน้อมนำจิตใจให้สะอาดขาวรอบหมดจดงดงาม
ห้าสี่ห้าสี่
สาธุสาธุอิติสุขโตระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังโอมอัคคีคงคานัง วายโยอาโปธรณีนะมะพัทธะ สาธุโอมสุวรรณมหาโอมสุวรรณมหาโอมปารปติการีทุราคาปิยังมะมะโอมศรีคเนสายนะมะเดชเดชะบารมีของภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าทาง ปู่เขาพนมรุ้งไม่ยากเขาพนมรุ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพ่อพระศิวะพระแม่อุมาเทวีองค์พ่อพระพิฆเนศปวงข้าทั้งหลายหากประมาทพลาดพลั้งด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจต่อหน้าหรือลับหลังเจตนาหรือไม่เจตนาที่มีออดต่อองค์ท่านขอท่านจงประทับจงรับรู้จงงดโทษจงละเว้นโทษจงอโหสิกรรมวันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมกายใจวาจาอภิวาทขอพรขอบารมีขอพลังคุณงามความดีมาก่อกำเนิดขอจงมาเปิดญาณวิถีมาเสริมเติมแต่งดวงบารมีของข้าพเจ้าให้งดงามไพบูลย์ไปในทิศทั้งสี่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จผลสำเร็จปัทวีเตโชอาโปธรณีนะมะพัทธะ สาธุปัทวีเตโชอาโปธรณีนะมะพัทธะเสด็จแม่พัทริยาอยู่แล้วหรือยังสัญญากตังโลกังกวิทูจักสุรวานโสตทวารมโนทวารกายทวารวจีทวารของข้าพเจ้าขอให้มีกำลังมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์อากาศธาตุวิญญาณธาตุกำลังจิตธาตุขอให้มีกำลังมีฤทธิ์มีเดชมีปาฏิหาริย์ญาณบารมีของปู่พระศิวะพระแม่อุมาเทวีองค์พ่อพระพิฆเนศขอจงโปรดเมตตาประทานอภิบาลขอเลิศก่อความเนิดความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ปวงข้าที่จะน้อมนำเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อสังคมเพื่อความงดงามไพบูลย์ต่อไปในภายภาคหน้าจึงขอญาณวิถีบารมีของเราถวยเทพมาประสิทธิ์ประสาทมาประทานอภิบาลพรเลิศมาก่อกำเนิดความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ทุกคนทุกตนทุกท่านที่ได้ร่วมพิธีในการครั้งนี้ด้วยเถิดสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิราโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังสัพพะสิทธิพระวันตุเมเตสาธุสาธุทัสเสเต ทัสธากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสติมันโตอาคันตุวาสนาสภายถาสุขังภลิกมัง ระคันตุวามหาเทวาติ ติ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโต สิทธิเตโชชยุนิจังสัพพสิทธิสัพพสิทธิวันตุเมเต
สาธุ สาธุสาธุเอ้ยลูกหลานช่องคุมทรัพย์พญานาคช่องที่บันชาแนล
เออ
นะครับ
ร่วมเผยแพร่องค์พ่อพระศิวะสร้างบารมีเพื่อพระพุทธศาสนา
ผม แม่เด้อ แม่ท่านใดอยากได้ก็เห็นนะเด้อ มาดูดีๆเด้อจ้ะ
หนึ่ง
ห้าสี่ ใช่ไหม อาจริงได้ไหม หกหกสี่บ่
แต่ไม่เห็นเลขหนึ่ง
แต่หกสี่บ่
เห็นเลขห้าหรือเลขสาม
นี่นี่เนี่ยชัดไปจริงเนี่ย หกอะไรแม่หกโอ้หก
น้องใหม่ชื่ออะไรนะ
หกอ๋อ หกหนึ่งสี่บ่
ชาแนลโอ้ไม่ใช่ตัวนี้เนาะ
หกอะไรแม่
อะไรมันแกะ
หกหนึ่งบ่
เออพี่ละหมอ
ครับก็เห็นตัวเลขพอดีนะกำลังทำพิธี เอ็นดี้เห็นเลขอะไร แต่ว่า หกสี่หรือหกหนึ่ง ไม่ส่องให้ดีๆเนาะ อ่าจะจะบาเชงแล้ว
เนี่ย
อ๋อเห็นไหมครับเนี่ย
นี่เห็นไหมเนี่ย
นี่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  หก
หก
หกสี่
มันจะหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง
หกหนึ่ ง
อันนี้เหมือนหกเลยเนี่ย อันนี้ก็หกอันนี้หนึ่ง หกหก
อ่ะ ฉบับมากเลย
ชัดมากเลยเหรอคะ
บาเลยครับมีชัดมากเลยหกชั้นมากหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ถ้าตีดูดีๆอาจจะเป็นแปดก็ได้แปดหนึ่งหรือหกหนึ่งนี่แหละ
เอ
อ่ะดูเลยครับผม จ้ะ ชัดมากจ้ะ เจอไหมครับเลข <laughs> เลขเห็นตัวเดียวเห็นแต่นี่แหละชัดกว่าที่อย่างอื่น อืม เนาะ ครับครับอ่ะให้ดูบรรยากาศพนมรุ้งนิดนึงนะครับเพราะว่าติดกับปูวันนะครับพนมรุ้ง ก็เมื่อกี้นี้ยัดสภามนะครับท่านได้ทำพิธีขอขมาและขอโชคขอลาภนะครับ วันนี้คนมาเยอะมากเลย นี่ฮะคุณผู้ชมอ่ะ ครับ ครับอันนี้ก็โอ้ มีแต่สวยๆ นี่มาจากทางไหนเนาะ ครับนี่โอ้ ชม บรรยากาศสวยๆมากเลย ครับคุณผู้ชมก็จะมีคนเยอะมากวันนี้นะครับ ที่ปราสาทพนมรุ้งนะครับตรงนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวปราสาทพนมรุ้งปราสาท เมืองต่ำนะครับ แล้วก็เขาอังคารนะครับ ที่อยู่บริเวณแถวนี้นะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็เป็น เขาแล้วก็มีปราสาทอยู่บนเขาพนมรุ้งนะครับ ตรงนี้ ครับเนี่ยก็สวยงามนะครับอ๋อ ครับเนี่ยก็ เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็เป็นกำแพงรอบนะครับ รอบปราสาทพนมรุ้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกำแพงด้านรอบนะครับ อ่ะเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำสวยงามมากอุ้ยลมสบาย ขอขอนั่งเล่นก่อนได้ไหมเนี่ย เออ